ที่สภาวันนี้นะคะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน มีการพูดคุยกันเรื่อง สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะคะภายใต้กลไก UPR ซึ่งคุณสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา สสนครปฐมพรรคก้าวไกลและโฆษกของกรรมาธิการก็มาแถลงในเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่าได้มีผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศและผู้แทนแอมเนสตี้เข้าร่วมหารือในกรรมาธิการด้วยซึ่งผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศก็คือปลัดกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับรายงานที่เสนอต่อคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR มีวัตถุประสงค์ให้ทุกประเทศได้ทบทวนตัวเองในด้านสิทธิมนุษยชนผ่านการปรึกษาหารือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องภาครัฐภาคประชาสังคมภาคประชาชนนำเสนอรายงานประเทศที่ถูกทบทวนจะต้องตอบข้อซักถามจากประเทศต่างๆซึ่งไทยเสนอรายงานรอบที่3ไปเมื่อ3สิงหาคมก็ทางปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่ามีทั้งคำชมเช่นคำชมในเรื่องการจัดการโควิดสิทธิในการเข้าถึงบริการสุขภาพหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าส่วนข้อเสนอแนะที่ได้มาก็คือเช่นให้ผลักดันเรื่องสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
นะฮะส่วนประเด็นนะครับการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยนะครับในเรื่องของการบังคับใช้การฟ้องการอุทธรณ์สิทธิในการประกันตัวและกลไกการรับผู้กระทำความผิดที่เป็นผู้เยาว์ซึ่งกรรมาธิการมีความเห็นว่าในการดำเนินการหลายเรื่องทำได้ดีและมีความก้าวหน้าแต่บางเรื่องยังมีข้อห่วงใยโดยเฉพาะเรื่องรายงานด้านสิทธิมนุษยชนที่ไม่ตรงกับสถานการณ์ในประเทศซึ่งอาจจะทำให้ความขัดแย้งในประเทศนั้นไม่ดีขึ้นทั้งนี้กระบวนการการจัดทำข้อเสนอนะครับมีตั้งแต่ปี 54 59 ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีสภาดังนั้นปี 64 ควรมีกลไกที่โยงกับสภาเช่นให้สภาให้ความเห็นชอบต่อรายงานก่อนการนำเสนอ UNHCR หรือการใช้กลไกอื่นของฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อให้ฝ่ายบริหารนำความคิดเห็นของฝ่ายนิติบัญญัติไปประกอบการพิจารณารายงานรวมถึงการขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดข้อเสนอแนะในรอบที่ 3 และขอให้เผยแพร่รายงานฉบับภาษาไทยก่อนการเสนอรายงานครั้งต่อไป
ก็คือหมายความว่าที่ทางไปชี้แจงกับเวทีนั้นไม่ตรงกับสถานการณ์ในประเทศและทางด้านของกรรมาธิการก็เลยอยากจะให้
ค่ะ
เอาความคิดเห็นของสภาที่ได้พูดคุยกันเรื่องสิทธิมนุษยชนไปสะท้อนด้วย
อืม
นะฮะ
เพราะไหนๆก็มีสภาแล้วไงมันไม่เหมือนตอนที่มีแต่สนชอ่ะ
ค่ะ
ก็คือเรียกร้องให้เรียกว่าให้เกียรติการทำงานของสภาด้วย
นะ
แล้วก็ต้องพูดตามความเป็นจริงที่เห็นใน
นะฮะ
ใช่
ประเทศไทย
นะฮะ
ค่ะนอกจากนี้กรรมาธิการยังพิจารณาศึกษาหลักเสรีภาพทางวิชาการกรณีปัญหาอ้างอิงวิทยานิพนธ์ที่เป็นเหตุให้อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถูกฟ้องร้องด้วยนะคะก็มีการเชิญนายกสภาและอธิการบดีจุฬาเข้าร่วมประชุมแต่ว่าผู้ชี้แจงติดภารกิจค่ะก็เลย เลื่อนไปประชุมในครั้งถัดไปนะคะ พอพูดถึงเวทีสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศแล้วก็มีการเชิญแอมเนสตี้เข้า
ค่ะ
หารือในกรรมาธิการด้วย คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะวันนี้ รับหนังสือจากกลุ่มพสกนิกรปกป้องสถาบัน เรียกร้องให้รัฐบาลตรวจสอบการทำงานของ Amnesty ค่ะว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและต่อสถาบันหลัง Amnesty เนี่ยประกาศแคมเปญเขียนจดหมายล้านฉบับถึงทั่วโลกให้ทางการไทยหยุดดำเนินคดีกับแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูก
ค่ะ
หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยบอกว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในไทยค่ะพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนกลุ่มบุคคลที่จับจ้วงสถาบันด้วย
อืม
คุณเสกสกล
อันนี้เป็นความเห็นของกลุ่มที่ปกป้องสถาบัน
นะฮะ ก็ยังระบุนะครับว่าตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยพบว่าการจดทะเบียนองค์กร ไม่ถูกต้องกับวัตถุประสงค์จึงขอให้เพิกถอนใบอนุญาตหลังจากนี้จะล่ารายชื่อ1ล้านชื่อขับไล่แอมเนสตี้พ้นประเทศไทย
ค่ะ
และขอใช้ตำแหน่งเดิมพันเลยนะฮะว่าถ้าหากไม่สามารถทำให้แอมเนสตี้พ้นจากประเทศไทยได้ก็จะขอลาออกและจะมาร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มปกป้องสถาบันต่อไปโอ้โห
อืม คือเขาเคยไปสาบานต่อหน้าย่าโมแล้วเขายังไปถอนได้เลย
อ๋อใช่จะไม่เล่นการเมือง
<laughs> นับ นับภาษาอะไรกับการที่จะเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
นะ
แต่คือแบบตอนก่อนหน้านี้คุณเสกสกลก็พูดถึงเรื่อง Amnesty มาทีหนึ่งแล้วแล้วก็มีกลุ่มคนมา support ในวันนี้อีกทีหนึ่ง
คืออย่างนี้คุณพัชยาพี่แขกคิดว่าคุณเสกสกลน่ะเขาพูดเพื่อ please
กลุ่มที่มา
target ของเขาเพื่อทำเหมือนว่าเอาใจลูกค้า
อืม
ก็แล้วลูกค้าก็ต้องการฟังแค่นี้แหละ
อืม
ลูกค้าก็ไม่ได้ติดตามต่อหรอกว่า Amnesty จะอยู่หรือจะไม่อยู่
หรือจะไป
เพราะว่าการปรากฏตัวของ Amnesty International ประเทศไทยสำหรับคนกลุ่มนี้ เขาก็ไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของ Amnesty อยู่แล้วเพราะเขาไม่รู้ว่า
อืม
Amnesty International ประเทศไทยเป็นใคร
อืม
เป็นองค์กรอะไรทำอะไร มีกลุ่มทุนที่ไหนเครือข่ายการทำงานของเขาบทบาทหน้าที่ของเขาในเวทีโลกเนี่ย
อืม
เป็นยังไงคนกลุ่มนี้ก็ไม่รู้จักเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการคุยกันระหว่างคุณเสกสกลกับคนกลุ่มนี้ที่พูดกันเองกันเองแบบไล่มันไปเลยเดี๋ยวเราจะเอาล้านคนไล่มันไปไม่ต้องห่วงนะถ้าไล่ไม่สำเร็จเนี่ยผมเอาตำแหน่งเป็นเดิมพัน
ไม่รู้ อืม
ค่ะ
พูดเสร็จก็มีความสุขนึกออกปะ
อ่า
คน
ฟิน
พูดเสร็จก็ฟินแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านก็ถือว่าคุณเสกสกลทำงานเสร็จแล้ว
ฟินแล้ว นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะไปติดตามข่าวอื่นๆแล้วก็ลืมไปแล้วว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเราได้
นะ มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะฮะ
action แล้วมันได้เป็นพาดหัวข่าวแล้วไง
อืม
นะ
ล่าล้านรายชื่อไล่
อืม
แล้วรู้สึกนายกก็ชอบมากนะ
แอมเนสตี้ออกจากประเทศไทยเนี่ยเขาสำเร็จละ
จำได้ไหมวันก่อนนายก นั่งอยู่ในรถก็ดูข่าวคุณเสกสกลแล้วก็ชี้ให้นักข่าวดูอย่างนั้นอย่าง
ใช่จ้ะแล้ว
เหรอคะ
นี้
เดี๋ยวเขาก็ส่งกันในกลุ่มไลน์ ก็จบละถือว่า
ก็ฟินแล้ว
จบละ
ภารกิจ
อ๋
จบละ
สำเร็จแล้ว
นะฮะแต่ว่าผู้สื่อข่าวนะครับก็นำเอากรณีการเคลื่อนไหวกดดันแอมเนสตี้เนี่ยไปถามพลเอกประยุทธ์นะฮะ
อค่ะ ค่ะ
ว่ากังวลต่อกรณีนี้หรือไม่ว่าจะทำให้ความขัดแย้งนั้นลุกลามบานปลายพลเอกประยุทธ์ตอบว่าใครขัดแย้งถ้าขัดแย้งก็อย่าเสนอให้ขัดแย้งสิความคิดของคน
เนี่ย ค่ะ
จ้า
จบ <laughs> จบข่าว
งงอ่ะ
ตอบอย่างนี้เขาได้ด้วยเหรอ
นะ
อ๋อถ้าเขาเนี่ยวิโรจน์กับพัชยาทะเลาะกันไม่ถ้าเรานำเสนอว่าวิโรจน์กับพัชยารักกันไม่มีความขัดแย้งกันก็จบ
เออก็จบใช่ฮะ
ก็เหมือนประเทศไทยเป็น
หลังจากนั้นเราซัดกันไปนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ก็ประเทศไทยเป็นประเทศรถคันนี้สีขาวไง
อ๋
คือขับรถสีแดงแล้วติดสติกเกอร์ว่ารถคันนี้สีขาวว่าปัญหาทุกอย่างก็ได้รับการแก้ไข
อ นะฮะ ก็ซุกใต้พรมไว้
อืม
ไม่ใช่ซุกใต้พรมหลอกตัวเอง
นะฮะ ลองตัวเองไปอย่างเรื่อยๆเลย
แล้วก็จบแก้เคล็ดเป็นประเทศแก้เคล็ด
อ๋อแก้เคล็ดไปวัน
ปัญหาทุกอย่างแก้ไขด้วยการแก้เคล็ด
ๆนะฮะ
อ๋อ ป้องกันการ อุบัติเหตุเลือดตกยางออกรีบไปฉีดยา
อืม
ฉีดโบท็อกซ์ให้เหมือนกับว่าได้รับบาดเจ็บแล้ว
อืม
แก้เคล็ด
อ๋อ จริงป่ะมีอย่างงี้ด้วยเหรอ
เอาคนไทยอ่ะ
อ่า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  เออเออได้ยินเหมือนกันเคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ไหมแก้เคล็ดไปดูดวงมาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเคราะห์ร้ายรีบเอาตัวเองให้เกิดเคราะห์อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็บอกว่าเราแก้เคล็ด
อ่า อ่า อ่า
ฟาดเคราะห์
แล้ว
อืม
แก้เคล็ด
ฮะ
ก็ใส่ขับรถสีแดงเนี่ยเป็นกาลกินี ต้องซื้อรถใหม่ไหมไม่ต้อง
แล้วทำไมไม่ไปซื้อรถสีขาวตั้งแต่แรกอะพี่
ก็ไม่ตอนซื้อไม่รู้ไง
เอาตอนซื้อไม่รู้
ก็แต่ว่าวิธีแก้ไขง่ายมากเลยเอาสติกเกอร์ว่ารถคันนี้สีขาวมาติดจบนะ
ก็เลยติดสติกเกอร์
อืม
ก็ไม่เคยเห็นเลย
<laughs> เคยเห็นอยู่เรื่อยๆอะ
ก็นี่แหละ ก็ มันเป็นวิธีคิดแบบนี้ก็เป็นวิธีคิดเหมือนเขาขัดมีความขัดแย้งก็อย่านำก็บอกว่าก็เอาไปเขียนข่าวว่าเขาไม่ขัดแย้ง
ไม่เคยเข้าใจเหมือนกัน อ่า
ความขัดแย้งก็ไม่มี
อืม
อ่า
เก็ตไหม
เนี่ย
ยิ่งไปเขียนก็ยิ่งมีความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็ถ้ามันขัดแย้งแล้วเอาไปเขียนเราเอาไปเขียนว่ามันไม่ขัดแย้งอ่ะความ
ก็อย่าไปเขียน
มันก็ไม่ขัดแย้งไง
ขัดแย้งนั้นก็จะไม่มีอยู่
อ๋อ
นะ
มันมีอยู่เพราะเราเขียน
อ๋อเหรอคะ
ประเด็นของเขาก็คือว่าเขาไม่ต้องการให้มีความจริงไงฮะ
เออเออ
มีความจริงของเขาชุดเดียว
อยากเห็นภาพสวยงาม
ความจริงชุดอื่นๆก็
ไม่ลึกซึ้งขนาดนั้น
ไม่ลึกซึ้งขนาดเลย
เป็นโลกทัศน์แบบรถคันนี้สีขาว
ขนาดง่ายๆเลย
ใช่
แก้เคล็ด
แก้เคล็ด
ค่ะ
เอ้ย
อ่ะ
ไม่แก้ไขแต่แก้เคล็ด
จาก UNHCR จาก Amnesty นะคะมาที่ วันนี้ค่ะคดีที่อัยการนัดฟังคำสั่งในคดีที่พนักงานสอบสวนสน.บางเขนนำตัวผู้ต้องหาพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้องนะคะมีคุณอานนท์นำพาเพนกวินไบรท์ชินวัตร สมยศพฤกษาเกษมสุขพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบณัฐธิดามีวังปลาคุณฟ้าพรหมสอนและคุณสายอินทิรานะคะความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงมาตรา112 116มั่วสุมกัน10คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายนะคะ ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและข้อหาอื่นๆซึ่งค่ะวันนี้กลุ่มผู้ต้องหาเดินทางมาศาลนะคะมีตัวแทนสถานทูตเยอรมันพร้อมทั้งตัวแทนจากสวีเดนและตัวแทนจากสหประชาชาติเข้ามาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะ
นะฮะโดยคุณทรายนะครับบอกว่า ไม่สามารถทราบแนวทางในวันนี้ได้เตรียมใจเอาไว้แล้วยังกังวลเรื่องการประกันตัวแต่เตรียมหลักทรัพย์ไว้พร้อมยืนยันยังคอยสนับสนุนการชุมนุมต่อไปส่วนคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขมั่นใจวันนี้จะรับการประกันตัวตามสิทธิ์หากไม่ได้รับการประกันตัวคงจะเป็นวันที่มืดมนของกระบวนการยุติธรรมและเตรียมพบกับงานเทศกาลเพื่อเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 นะฮะ
อืมค่ะ
ส่วนในด้านอธิบดีอัยการคุณอิทธิพรแก้วทิพย์สำนักงานคดีอาญานะครับในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าอัยการมีคำสั่งฟ้องคุณอานนท์นำพาเพนกวิน พริชชีวรักษ์ไบรท์ชินวัตรนะครับจันกระจ่างสมยศพฤกษาเกษมสุขคุณพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบคุณณัฐธิดามีวางปลา คุณพ้าพรหมสอนวีระธรรมจารีนะฮะร่วมกันหมิ่นประมาทสถาบันมาตรา 112 นะฮะร่วมกันทำให้ปรากฏแก่ประชาชนอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดการปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนนะฮะส่วนคุณทรายเจริญปุระยื่นฟ้องเพียงแค่ข้อหามาตรา 116 เพียงข้อหาเดียวนะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล
ค่ะ ผู้ที่มารายงานตัววันนี้
ค่ะ
4 คนนะคะนอกเหนือจากคุณอานนท์ก็คือคุณทรายเจริญปุระคุณพิมพ์สิริคุณสมยศคุณณัฐธิดาค่ะส่วนคุณไบรท์ชินวัตรและฟ้าพรหมสอนขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องเป็นวันจันทร์ที่ 29 แทนนะคะซึ่งมีรายงานจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะว่าทั้ง
ค่ะ
4 คนนะคะทั้งคุณทรายคุณพิมพ์สิริคุณณัฐธิดาคุณสมยศนะคะได้รับการประกันตัวในคดีหน้าราบ
อืม
11 โดยศาลคุณสมยศเนี่ยศาลให้วางหลักทรัพย์ 200,000 บาทคุณพิมพ์สิริคุณณัฐธิดาวางคนละ 100,000 บาทส่วนคุณทรายอินทิราวาง 35,000 บาทนะคะอันนี้เป็นเงินจากกองทุนราชประสงค์ที่เอามาได้รับการประกันตัวนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนมาถึงกรณีนักเคลื่อนไหวไทย หรือว่านักกิจกรรมนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีข่าวว่า Apple เตือนนะคะ ว่าระวังผู้โจมตีที่รัฐบาลหนุนอยู่ เป็นข่าวค่ะกรณีหลังจากที่มีข่าวเรื่องซื้อ iPhone อะไรต่างๆหลังจากนั้นมีรายงานว่าสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าบริษัท Apple ออกข้อความมาเตือนเมื่อวานนี้ว่านักเคลื่อนไหวและนักวิชาการด้านการเมืองในไทยอย่างน้อย 6 รายที่วิจารณ์รัฐบาลและใช้มือถือ iPhone อาจจะตกเป็นเป้าโจมตีจากผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ
นะฮะโดยรายงานข่าวก็ระบุนะครับอาจารย์ประจักษ์ก้องกิรตินะฮะที่รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์บอกว่าได้รับอีเมล2ฉบับจาก Apple เพื่อเตือนว่าโทรศัพท์มือถือ iPhone และบัญชี iCloud ของตนกำลังตกเป็นเป้าโจมตีอยู่ขณะที่มีคำเตือนภัยส่งเข้ามาในบัญชีผู้ใช้งาน Apple ของตนด้วย ส่วนทางด้านคุณสรณี อาชวนันทกุลนะครับนักวิจัยแล้วก็คุณยิ่งชีพอาชานงหรือเป๋าไอลอเนี่ยนะครับ ก็นะครับบอกว่าได้รับอีเมล ฉบับเดียวกันดังนั้นด้วยนะครับในขณะที่นักร้องแรปเปอร์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองและนักการเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลอีก3รายออกมาโพสต์นะครับภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือซึ่งแสดงข้อความอีเมลแบบเดียวกันทางสื่อออนไลน์นะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่ถูกจับตามองว่าเป็นผู้เฝ้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไทยมาโดยตลอดโดยข้อความนะครับที่ทุกคนได้รับมีใจความว่าหากระบบการรักษาความปลอดภัยของอุปกรณ์ของท่านถูกบุกรุก
อืม
ผู้ทำการนะครับอาจจะเข้าถึงข้อมูลที่มีความอ่อนไหวบันทึกการสื่อสารแม้แต่กล้องและไมโครโฟนของท่านจากทางไกลได้นะฮะ
ค่ะ
ทางนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับคำตอบหรือคำชี้แจงกรณีดังกล่าวจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและบริษัท Apple ขณะนี้ก็กำลังจัดพิมพ์รายงาน นะครับยัง
อ๋อคือหมายความว่าตอนที่เขานำเสนอ
พูดง่ายคือ
ค่ะ
ข่าวยังไม่ได้รับการยืนยันชี้แจงจาก
ยังไม่ได้รับรายงาน
DE แล้วก็ Apple แต่อย่างใด
นะฮะ
โอ้แล้วอย่างนี้มันคือบริษัท Apple น่ะน่าจะต้อง take action มากที่สุดหรือเปล่า
อืม ใช่เพื่อที่จะปกป้องใช่ไหมสิทธิของผู้ที่ใช้บริการของตัวเอง
ค่ะ เพราะเป็นคนออกจดหมายเตือนเอง
แต่เขาคงเตือนแหละพี่ แขกเพราะว่ามาตอนเนี้ย อย่าง Facebook เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า Double Authentication คือมันมีความปลอดภัยเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเขาคงอยากให้เราช่วยกันในนี้ด้วย
อืม แต่การเตือนเนี้ยมันหมายความว่ามีคนแฮ็กเข้ามาแล้วหรือยัง
เข้าไปในระบบเหมือนมีความพยายามอยู่ อย่างพี่แขกไม่ได้เหรออย่างผมเนี่ยจะได้ตลอดเลยอีเมลเหมือน
เออ
หลุดไป
ไม่
พี่
แล้วก็
ไม่
แขกปิดทุกอย่าง
แก้ให้
แต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะอีเมลพวกนั้นมันเป็น phishing นะหมายความว่าเป็นอีเมลหลอกลวง
มันหมู่เนี้ยมันบ่อยขึ้นนะ อ่า ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าอันเนี้ยเป็นอีเมล Apple มาเตือนจริงๆอ่ะสิ่งที่เราสงสัยก็คืออันนี้เป็นคำเตือนแค่ว่าคุณ
มีความเสี่ยง
บัญชีคุณมีความเสี่ยงหรือ
ที่จะถูก
อืม
ว่าคุณโดนแฮ็กไปแล้วเพราะว่าลักษณะการแฮ็กที่เขาอธิบายมันเป็นรีโมทหมายความว่า
อืมอืม
มันเหมือนคนน่ะ ควบคุมโทรศัพท์ของเรามาจาก
อ่า
ที่ไกล
เหมือนเขาบอกว่าให้ระวังเหมือนมีความเหมือนเขาคงได้ข้อมูลว่ากำลังออนไลน์ใช่
อ่อนไหวมีความเสี่ยงแต่ยังไม่โดนใช่ไหม
ยังไม่โดนเพราะถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามา แฮ็กกล้องแฮ็กไมโครโฟนได้อะไรทำนองเนี้ย
โทรเข้าโทรออก กล้องไมโครโฟนจากทางไกล
อืม นะ
นะคะแต่ว่า
ค่ะ
มี action จากทางด้านของพรรคการเมืองนะคะพรรคก้าวไกลขออภัยพรรคเพื่อไทยก่อนค่ะหมอชลน่านค่ะบอกว่า
อืม
กรณีที่มีคำเตือนจาก Apple ว่าจะถูกหน่วยโจมตีไซเบอร์สนับสนุนโดยรัฐแฮ็กระบบมือถือ พวกเราฐานะฝ่ายนิติบัญญัติเป็นนักการเมืองพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งในการกระทำของรัฐที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลมุ่งเน้นไปที่คนเห็นต่างจากรัฐที่ถูกล้วงถูกเจาะข้อมูลเข้าไปรัฐห้ามอ้างว่าเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายที่ว่าด้วยความมั่นคงแห่งรัฐเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพแสดงความเห็นและสิทธิในการปกป้องทรัพย์สินของประชาชนเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งถ้ามีการกระทำแบบนี้พรรคเพื่อไทยประกาศชัดเจนว่าจะปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนทุกกลุ่มโดยเฉพาะคนที่มีความคิดเห็นที่แสดงโดยสุจริตแม้จะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างจากรัฐยิ่งต้องได้รับความคุ้มครองขอคัดค้านไม่เห็นด้วยและให้รัฐหยุดการกระทำและต้องมีการแสดงความรับผิดชอบด้วย
อืม นะฮะแล้วคุณหมอชลน่านบอกถ้าถูกคุกคามและมีหลักฐานก็สามารถแจ้งเอาผิดรัฐได้อยู่แล้วแต่ต้องหาข้อเท็จจริงให้ชัดเจนหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องแจ้งกับรัฐว่า ไม่ได้ คุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับ ตนคิดว่ารัฐบาลคงปฏิเสธเรื่องนี้และหลักฐาน Apple ก็มีอยู่จะแจ้งเป็นการทั่วไปก็เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้แม้ ปฏิเสธนะครับก็ต้องหาหลักฐานและพยานอ้างอิงว่าคุณไม่ได้กระทำ ก็ต้องมาแสดงพิสูจน์กันทั้งนี้พรรคเพื่อไทยอาจจะนำเรื่องนี้มาพิจารณาศึกษาสอบข้อเท็จจริงในสภา
ค่ะ
เพื่อเกิดหลักฐานเชิงประจักษ์ทั้งหมดและเป็นแนวทางที่ต้องดำเนินการหากมีการปฏิเสธจริง
ค่ะน่าแปลกที่วันนี้มีแต่ความคิดเห็นของฝ่ายค้านแต่ยังไม่เห็นฝ่ายรัฐบาลออกมาพูดถึงเรื่อง iPhone เลยโดยเฉพาะรัฐมนตรี DES คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
เออ
คุณชัยวุฒิรู้เรื่องอะไรอะที่ทำอยู่อะ
เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยเขาก็เรียกร้องถามคุณชัยวุฒิอยู่เหมือนกัน
ขนาดเรื่องสองยักษ์ใหญ่ บริษัทมือถือจะรวมกันแกยังมีทัศนคติแบบนายทุนอยู่เลยอ่ะ
คือก้าวไกลเนี่ยเขาถามหาคุณชัยวุฒิค่ะ
อืม
ว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนชาวไทยถูกคุกคามจะมีการปกป้องอย่างไรคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะคะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการเมือง แม่ค่ะ
ทีนี้กลุ่มที่โดนเนี่ยมีใครบ้างใช่ไหมคะก็มีกลุ่มศิลปะปลดแอก
อืม
อืม
กลุ่มวีโว กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมกลุ่มเยาวชนปลดแอกกลุ่มศาลายาเพื่อประชาธิปไตย
อืม นะฮะส่วนนักวิชาการก็มีอาจารย์พวงทองภัควพันธ์นะครับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลและอาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติ นะฮะ
อืมค่ะ
อืม
แต่คุณชัยวุฒินี่พยายามเข้าไปดูใน Twitter หรือว่าในข่าวเนี่ยยังไม่มีท่าที
ยังไม่มี
แล้ว
จากคุณชัย
เรื่องนี้
ก็มีคุณสฤณีเนาะ
วุฒินะ ค่ะ
อีกคนหนึ่ง
ซึ่งมันน่าสนใจนะอาจารย์วิโรจน์สมมุติว่าเราเป็นรัฐนะ
อืม
แล้วเราก็ เราเป็นรัฐ ทีนี้มันมีกลุ่มคนที่ อยากจะขับไล่เรา
อืม
ออกจากอำนาจเรียกว่ากลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐบาล
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยกลุ่มคนที่ทำม็อบอะมันก็พอเข้าใจได้ใช่ไหม
อืม
ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็จะโดนดักฟังคือการสอดแนมอะ มันไม่ใช่แค่การเข้ามา พยายามใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพราะการจะแฮ็ก iPhone เนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากมันไม่ได้แฮ็กง่ายๆแล้วยิ่งเป็นการแฮ็กด้วยระบบควบคุมทางไกลเนี่ยมันก็ยิ่งจะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งอะซึ่งคนทั่วไปอะ
ยากอยู่
ไม่มีศักยภาพที่จะทำได้
อืม
แต่ ไม่ใช่ว่ารัฐไม่เคยสอดแนมประชาชนเรื่องการดักฟังเรื่องการติดกล้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินกันอยู่เนืองๆใช่ป่ะกล้องในรถเรื่อง
อืม
อืม
ติดไปแอบติดกล้องที่บ้านเครื่องติดตามอะไรมันมีมาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เครื่องติดตาม นี่ยังไม่นับพวกฝ่ายความมั่นคงมาเช็คนู่นเช็คนี่เรานี่เขาเช็คได้
หรือแม้กระทั่งไปหาที่บ้านอะหน้าตาเฉยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอะทุกคนอะ
อ่ะ อ่า
เราจะเห็นว่ามีโทรศัพท์กันคนละ 5-6 เครื่องอะ
อืม
ค่ะ
แล้วโดยทั่วไปก็จะเป็นโทรศัพท์อันลึกลับซับซ้อนหมายความว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมีภาวะระวังตัวแล้วก็มีทางหนีทีไล่กันประมาณหนึ่งแต่ถ้าดูรายชื่อนักวิชาการเช่นอาจารย์พวงทองอย่างอาจารย์ปิยบุตรเนี้ยก็เข้าใจได้เพราะว่าเป็นนักเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างแหลมคมแต่อย่างอาจารย์พวงทองอาจารย์ประจักษ์หรือว่าคุณสฤณีเนี้ยเขาไม่ใช่กลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐออกมาอะไรเยอะแยะอะโดยมากก็แสดงความคิดเห็นเป็นแบบ
อืม อืม
วิชาการ
เนิร์ดๆอะ
อืม
ออกความแสดงความคิดเห็นที่หนึ่งสุภาพมีข้อมูลเป็น ข้อมูลที่ค่อนข้างเป็นกลางแล้วโดยมากไม่ได้ด่าสาดเสียเทเสียไม่ได้โจมตีรัฐบาลแบบกลุ่มนักกิจกรรมทาง
อืม
อืม
การเมืองพี่แขกก็เลยแปลกใจว่า จะไป แฮกให้มันได้เลยขึ้นมา
นะไม่หรอกผมคิดว่าโดนกันทั่วหน้าพี่แขก อันนี้คือพวกที่อาจจะถึงจุดที่เขาแบบ Apple มันสามารถที่จะ detect ได้ว่ามันอาจจะมีความพยายามอยู่หรือเปล่า
ค่ะแล้วก็ทางกรรมาธิการเขาบอกว่าเขาจะ <coughs> ทำหนังสือเชิญบริษัท Apple ในไทยมาถามสอบถามนะคะว่าข้อความที่ระบุในอีเมลมีข้อมูลอะไรที่ถึงส่งมาแจ้งเตือนแบบนี้หากพบว่าข้อความที่ระบุนี้มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลไทยจะต้องมีการติดตามแน่นอนและรัฐบาลไทยต้องมีส่วนรับผิดชอบ คุณชัยวุฒิยังไม่ได้พูดมีแต่บิ๊กป้อมนะคะเพิ่งพูดบอกว่ากำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่บอกแค่นี้
นะฮะประเด็นคือมันแปลกไง แปลกคือตรงที่ว่า หน้าที่รัฐคือต้องปกป้องดูแลสิทธิเสรีภาพเราอะนี่ก็คือเล่นมุกมาเจาะ <laughs> มาทำลายสิทธิเสรีภาพเราซะงั้นแหละ
ก็ อาจารย์วิโรจน์ต้องพูดให้จบว่า
นะ
รัฐที่เป็นประชาธิปไตยมีหน้าที่ปกป้องสิทธิเสรีภาพและข้อมูลส่วนตัวของประชาชน แต่ที่เหลือมีหน้าที่สอดแนมควบคุมกำกับปิดปากประชาชน
ที่เหลือมันไม่ใช่
เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาถูกต้องแล้วนะ
แต่
เราไม่ควรยอมนะพี่แก
เอาแต่ iPhone 111 เครื่องนะคะยังมีอีกนิดนึงที่ต่อเนื่องมาจากวัน2วันที่ผ่านมา คุณณัฐริยาทวีวงศ์นะคะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำก็อธิบายค่ะว่าทำไมถึงจะต้องมีการจัดซื้อ iPhone 111 เครื่องแล้วก็มีการพูดว่าอย่าลืมว่างานที่ทำทั้งหมดคืองานทางราชการเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะสำนักงบประมาณและรัฐบาลได้พูดคุยกันแล้วและหารือกันมาตั้งแต่ต้นแล้วถึงความจำเป็นจึงได้กำหนดให้โทรศัพท์เป็นครุภัณฑ์อย่างหนึ่งเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์ก็เลยมีขั้นตอนการจัดหาซื้อสิ่งเหล่านี้
นะฮะแล้วก็มีการถามกรณีของมูลนิธิกระจกเงานะฮะที่มีการโพสต์ขอบริจาค โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ได้ถามว่าทำหนังสือมายังสรน.นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนะฮะโดยคุณณัฐริยากล่าวว่าทางมูลนิธิกระจกเงายังไม่ได้ทำหนังสือมีแต่เพียงโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ซึ่งเราก็เห็นและยินดีที่ทางมูลนิธิได้ติดตามเรื่องนี้และเห็นประโยชน์ของโทรศัพท์บางเครื่องสภาพพอใช้ได้นะครับหากมีประโยชน์กับเด็กก็ยินดีเพื่อเป็นการใช้ ประโยชน์กับผู้ด้อยโอกาสนะฮะอย่างไรก็ตามทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของราชการมีเลขครุภัณฑ์หรืออะไรที่เป็นไปตามกฎของราชการต้องเอาไปให้ใครตามที่ขอเลยไม่ได้ดังนั้นขอให้ทางมูลที่ทำหนังสือมาและจะได้เข้าสู่ขั้นตอนการจัดจำหน่ายบริจาคซึ่งมีคณะกรรมการดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว นะฮะ
ค่ะ
ที่อย่างนี้ขั้นตอนเขาเป๊ะเนาะระบบราชการ
เยอะ นะ จะจำหน่ายนี่ยุ่งฮะยุ่งอยู่
คือถ้าเป๊ะกันอย่างนี้ทุกเรื่องเนี่ยไม่น่ามีประเด็นเรื่องคอร์รัปชันใดๆเกิดขึ้นในประเทศไทยเลยเนาะ
<laughs> เพราะเมื่อวานฟังพี่เก๋แม้กระทั่งสายชาร์จที่อาจจะใกล้ๆพังแล้วเขาก็เก็บไปหมด
ฮะ
เป๊ะ <laughs> ค่ะ
จ้า
เป๊ะเป๊ะกับบางคน
แ <laughs> บกกับบางเรื่อง
ไม่เป๊ะกับบางคน
ส่วนเรื่องของบ้านพักหลวงนะคะทางด้านกรรมาธิการปปช.เขายังตามติดเรื่องนี้ไม่ปล่อยเลยนะคะกรณีบ้านพักหลวงพลเอกประยุทธ์เรื่องการจ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นการรับเงินเกิน 3,000 บาทตามประกาศของปปช.หรือไม่คุณธีรัชชัยพันธุมาศค่ะในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการปปช.นะคะบอกว่า จากข้อเท็จจริงที่ได้ตรวจสอบบ้านพักรับรองระเบียบที่ออกมาปี 48 ไม่มีตัวเชื่อมโยงเลยว่าออกโดยอาศัยอำนาจของพรบอะไร แต่เป็นระเบียบภายในของกองทัพบก ซึ่งข้อ 11 ระบุว่ากองทัพสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟและค่าใช้จ่ายอื่นๆได้ตามที่เห็นเหมาะสม ทั้งนี้ในกระบวนการของการใช้เงินของภาครัฐโดยทั่วไปเงินทุกบาทที่เป็นภาษีขาเข้าต้องผ่านกระทรวงการคลังการใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์จะต้องมีกฎหมายรองรับและต้องผ่านการตรวจเงินของหน่วยงานอย่างเช่นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะใช้ภาษีตามอำเภอใจไม่ได้สิ่งที่ตรวจพบก็คือเอกสารที่กองทัพบกส่งมาให้มีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ในบ้านพักของนายกเกิน 3,000 บาทค่ะประเด็นอยู่ที่ว่าจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ซึ่งต้องตีความทางกฎหมายโดยละเอียดและก็ทราบว่าในการสร้างบ้านพักรับรองใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 17 ล้านบาทรวมถึงบ้านพักของพลเอกอนุพงศ์ด้วยซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันทั้งสองคนพ้นจากตำแหน่งข้าราชการประจำไปแล้วแต่เป็นข้าราชการการเมืองกรรมาธิการเขาก็ ติดตามเรื่องนี้ต่อเนื่องนะคะแม้ว่าจะมีข้อเท็จจริงบางอย่างออกมาบ้างแล้วก็ตาม
อืม
นี่ไงไหนว่าเขาเป๊ะไง
เป๊ะค่ะ
ฮะ
<laughs> ขนาดสายชาร์จอะไรยังตามได้ทุกอันเลย
ไม่แต่จำได้ไหมตอนเชิญผู้ว่าการไฟฟ้าประปาอะไรมาอธิบาย ไม่รู้บ้านนั้นอยู่ไหนเลขที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
อ๋อเป็นชื่อเป็นภรรยา
อ๋อ
ชื่อเจ้าของบ้านเป็นภรรยา
ไม่มีข้อมูลเลย
ไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลจ้า
ค่ะ
เอาแล้วไหนว่าเขาเป๊ะขนาดสายชาร์จเขายังตาม
นะฮะก็
เอาคืนครบหมดเลยไง
กับประชาชนเป๊ะฮะแต่กับบางคนไม่เป๊ะฮะ
มีข้อยกเว้น
แกล้งมึนดีกว่านะครับ
ค่ะมีข่าวรายงานเรื่องยาเสพติด ของสื่อไต้หวันนะคะรายงานว่า ทางการไต้หวันได้ตรวจยึดเฮโรอีนจำนวน 1,172 ก้อนถูกซุกซ่อนเอาไว้ในบล็อกไม้น้ำหนัก 447 กิโลกรัมมูลค่าเกือบ 6 ล้านบาทเฮโรอีนดังกล่าวค่ะถูกส่งจากประเทศไทย
อืม
รายงานระบุว่าเฮโรอีนที่ถูกซ่อนในรูปแบบของท่อนไม้รูปทรงสี่เหลี่ยมถูกพบเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสร้างสถิติเป็นเฮโรอีนที่ถูกลักลอบเข้าไต้หวันล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาผู้ต้องสงสัยที่อยู่เบื้องหลังการลักลอบขนยาเสพติดดังกล่าวเป็นสมาชิกแก๊งอาชญากรรมใหญ่ที่มีสัมพันธ์อันดีกับคนในสามเหลี่ยมทองคำแหล่งผลิตยาเสพติดในภูมิภาคได้หลบหนีไปยังประเทศจีนแล้วส่วนเฮโรอีนจำนวนนี้จะถูกส่งไปยังท่าเรือไทชุงตอนกลางของไต้หวันก่อนจะมีการใช้รถบรรทุกขนย้ายไปยังโกดังในเมืองนิวไทเปนะคะ
แล้วก็คนตัวการที่บอกว่าชื่อหลินเนี่ยก็หนีจากไต้หวันไปประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
บอกว่าในเครือข่ายก็มีคนออสเตรเลียด้วย
อืม
คือสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยอาจารย์วิโรจน์เรานึกว่ามันจบยุคพ่อค้ายาเสพติดไปแล้วนะ
ก็คือ นั่นสิ น่าจะหมดไปแล้วนะ
แล้วก็เราไม่เคยได้ยินเรื่องยาเสพติดที่สามเหลี่ยมทองคำมันนานมาก เพิ่งมาได้ยินแล้วไอ้ยาเสพติดเฮโรอีนเป็นหลายร้อยกิโลที่ไปโผล่ประเทศนู้นประเทศนี้จากประเทศไทยเนี่ย มันเพิ่งกลับมาปี2 ปีนี้นะ
ใช่ฮะ
อืม
ก็เราเห็นข่าวเยอะๆในออสเตรเลียใน
ค่ะ
ฮ่องกงใช่ไหมก่อนหน้านี้แล้วก็ไต้หวันไต้หวันนี่ก็เป็นข่าวมาเรื่อยๆอยู่ละ
ใช่
นะจำได้ไหมไปอยู่ในกับไอ้กล่องน้ำผลไม้บ้างอะไรบ้างเนี่ย
คราวที่แล้วก็ยาไอซ์หรืออะไรอ่ะ เออ
อืมแล้วนี่คือเขาบอกไว้เลยว่าล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะ
นะฮะก็สินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของเราแล้วฮะ
ไม่แต่ว่ามันยุคมันเหมือนว่ามันเงียบไปนานมากแล้วพี่ใหญ่ก็นึกว่าเขาเปลี่ยนไปทำธุรกิจอื่นๆกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
อันนี้คืออยากรู้จริงๆว่า ขบวนการค้ายาเสพติดในละแวกนั้นซึ่งมันสัมพันธ์กับชายแดนอะไรหลายๆอย่างนี้
มันกลับมาได้ยังไง ซึ่ง อย่างหนึ่งนะพี่แขกมันแปลกมากเลยนะเพราะว่าเอาเข้าจริงเมื่อก่อนเนี่ยเรายังพอเข้าใจได้เพราะว่าพื้นที่ พวกชายแดนพวกนี้มันคือพื้นที่รีโมท
อืมอืม
ใช่ไหมมันจะเป็นพื้นที่ของรัฐไม่มีอำนาจไปเป็นของกลุ่มเคลื่อนไหวกลุ่มแยกดินแดงอะไรต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าอำนาจรัฐทั้งของจีนของพม่าของลาวของไทยมันสุดติดแดนกันหมดแล้วอะ
ใช่ก็นี่ถึงงงไง
กำลังงงว่ามันไปเอาพื้นที่ที่ไหนไปทำกันปราศจากการถูก detect เนี่ย
ถูกก็ถึงงงไงเมื่อก่อนมันมีสายลับมี CIA มีก๊กมินตั๋งมีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
มันแทบจะเป็นไปได้ยังไง เออ อืม
อืม
มันมีเขาเรียกว่ามีรัฐอย่างไม่เป็นทางการและรัฐ
อืม
ซ้อนทับรัฐแล้วมีเอเจนต์ที่ คือเรียกว่าเต็มไปด้วยนาตาชาไอ้
อืม
ค่ะ
พื้นที่แถวนั้นน่ะและการที่จะมีขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้แต่ในยุคนี้มันเคลียร์หมดแล้วไงเรื่องรัฐชาติเรื่อง
อืม อืมอืม
อำนาจอธิปไตยเป็นของใครใครดูแล พื้นที่เขตแดนไหนแล้วความสายลับ CIA นาตาชาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีเหมือนเมื่อก่อนแล้วหรือเปล่าก็เลยอันนี้คืออยากรู้อันนี้ก็ต้องเดี๋ยว
อืม
นะ
ขอพักไว้ก่อนนะคะเป็นเรื่อง
อืม
นะ
ที่แขกคิดว่าน่าสนใจ
ไปหาข้อมูล
และนี่คือที่จับได้นะไต้หวันนี่ประเทศเล็กๆนะคุณคิดว่าประเทศใหญ่ๆเนี่ยโดนเข้าไปเท่าไหร่
เพิ่มเติมค่ะ
อืม
อ่ะ
ค่ะ
พักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าไปดูเรื่องวัคซีนไฟเซอร์ 30 ล้านโดสนะคะกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามจัดซื้อไฟเซอร์ 30 ล้านโดสทยอยนำเข้าไตรมาสแรกของปี 65 ยืนยันค่ะปีหน้ามีวัคซีนครบทุกเทคโนโลยี เสื้อยืด oversize เสื้อยืดขนาดใหญ่ใส่สบายแบบ one size fits all ขนาดรอบอก 48 นิ้วยาว 27 นิ้วหรือ 3XL 2 สี 4 แบบกับประโยคเร้าใจ You mess with the wrong generation และ Remember who the real enemy is ราคาตัวละ 490 บาท ทั้งสองลายมีให้เลือก 2 สีขาวและดำ หรือซื้อเป็นเซ็ตราคาพิเศษ 4 ตัว 1,790 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th